สวัสดีครับ ธรรมบรรยายกับผมก้องชนัทวุฒิวิไกรการนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะครับ ที่เราจะต้องพบเจออุปสรรคเข้ามาบ้างนะครับ ซึ่งอุปสรรคนี่แหละครับ ถือเป็นบททดสอบที่ทำให้ร่างกายและจิตใจของเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ในวันนี้ครับเราเลยจะมาหาคำตอบกันว่า เราจะสามารถใช้หลักธรรมทางด้านความเพียรมาเอาชนะอุปสรรคได้อย่างไรนะครับ ซึ่งผมได้รับความเมตตาจากพระราชพัชรมานิตหรือพระอาจารย์ชยสาโร จากอาสมชนะมารจังหวัดนครราชสีมา มาสนทนาธรรมกันในเรื่องนี้ครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ ธรรมบรรยายหัวข้อในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการเอาชนะอุปสรรคด้วยความเพียรนะครับ อยากจะสอบถามพระอาจารย์ว่าคำว่าอุปสรรคนะครับ ในมุมมองของพระอาจารย์แล้ว พระอาจารย์มองไว้ให้ความหมายไว้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็อุปสรรค จะมีความหมาย ต่อเมื่อเรามีเป้าหมายในชีวิต เพราะอุปสรรคคือสิ่งที่ขัดขวาง ไม่ให้เข้าถึง เป้าหมายของเรา
ครับ
การที่ คนก็มองบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่ค่อยดี
ครับ
โดยไม่ ไม่กลัวไม่ อายอย่างเช่นการดื่มเหล้า เพราะไม่เห็นเป็นอุปสรรค ทำไมไม่เห็นเป็นอุปสรรค เพราะไม่มีเป้าหมายชีวิต ที่จะเขาเขาไม่ถึงเพราะดื่มเหล้า
อืม ครับ ครับ
ถ้ามีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน ในการปล่อยวางกิเลสเข้าถึงความสุขที่แท้จริง
ครับ
เราจะสำนึกทันทีว่าอย่างดื่มเหล้านี่มันเป็นอุปสรรค
ครับ
เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างคนว่าเป็นอุปสรรค แต่เขาหมายถึงว่ากำลังลำบาก แต่จะเป็นความลำบากไม่ใช่เครื่องชี้วัดว่าจะเป็นอุปสรรคเสมอไป
ครับ
มันอยู่ที่ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เพื่ออะไรอยู่
ครับ อุปสรรคจะมีก็ต่อเมื่อเรามีเป้าหมาย แล้วเกิดอุปสรรคขึ้นมานะครับ ถ้าสำหรับคนทั่วไป เราสามารถทำความเข้าใจหรือเราควรจะมองอุปสรรคไว้ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
เราก็จะดูคนดูคุณภาพคน
ครับ
เมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง สะดวกสบาย
ครับ
เราก็ยังดูคนไม่ออก แต่พอเจออุปสรรคเราจะได้รู้ทันทีว่าใครมีความอดทน ความเพียรใครมีความจริงใจ
ครับ
และไม่ใช่ดูคนอื่นและดูตัวเอง
ครับ
เพราะอุปสรรคเนี่ยจะเป็นเหมือนกระจก ส่องให้เราเห็นตัวเองว่า เอจิตใจของเราอยู่ในสภาพเช่นไร คนเราชอบคิดเข้าข้างตัวเอง
ครับ
บางทีคิดว่าเก่งกว่าที่เป็น พอเราเจออุปสรรคเราจะโอ้กำลังใจเรามันยังไม่พอ เรื่องนี้ยังยังยากอยู่
ครับ
นั้นเออุปสรรคก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากสำหรับผู้ที่ต้องการจะพัฒนาชีวิต
ครับ
แต่ถ้าเรามองว่าโอ้เป็นบาปเป็นกรรมอะไรก็ไม่รู้เราเคยทำบุญเคยเธอเคยทำความดีไว้เยอะทำไมเราต้องเจออุปสรรคอย่างนี้คนอื่นก็ไม่เห็นอย่างนี้เรียกว่าคิดผิด
ครับ
อย่างนี้ปรุงแต่งไปในทางที่สร้างความทุกข์ความเดือดร้อนเปล่าๆแต่ว่าอุปสรรคเกิดขึ้นเพราะมีเหตุมีปัจจัย นั้นเราก็ต้องศึกษาว่าอะไรคือเหตุอะไรคือปัจจัยทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นได้
ครับ
แล้วเมื่อเกิดขึ้น แล้ว เราจะแก้ได้ไหม ถ้าแก้แล้วจะจะต้องแก้ตรงไหนก่อนตรงไหนหลังอะไรด่วนสำคัญ
ให้มองอุปสรรคว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เราลำบากเสียอย่างเดียว แต่ว่ามองว่าเป็นกระจกสะท้อน มองว่าเป็นประโยชน์ต่อเราด้วย
เป็นประโยชน์ ตัวเราด้วยแต่ว่าไม่ใช่ว่าคิดทางบวกมองมันเป็นบวกหมดเลยอันนั้นก็จะไม่ดีเสมอไป
ครับ
แต่ถือว่ามันเป็น เป็นเรื่องทดสอบ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องฝึกหัด ซึ่งในทางพุทธศาสนาเราเราถือว่าเราถึงความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์โดยการฝึกตน
อืม ครับ
เพราะนั้นเรา อุดมการณ์ของของเราก็น่าจะอยู่ที่การฝึกตนอยู่แล้ว ดังนั้นอุปสรรคก็ก็เป็นแค่ สิ่งที่มา ช่วยในการฝึกหัดตัวเอง
อยากให้พระอาจารย์ยกตัวอย่าง การมองอุปสรรคเป็นประโยชน์ ให้เห็นภาพหน่อยครับผม
สมมุติว่าเรา อยากเราอยากได้เร็วแล้วก็ได้ช้า
ครับ
อยากได้มากก็ได้น้อย
ครับ
อย่างนี้ไม่ไม่ว่าในกรณีไหนก็ตาม
ครับ
เราก็จะเรียนรู้เพราะเพราะอุปสรรค
ครับ
ถ้าเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามใจเนี่ย จิตใจเราจะอ่อนแอมาก
อืม
เราจะจะเคยชินกับการที่ได้ทุกอย่าง โดยที่ไม่ต้องทำความเพียร เพราะฉะนั้นจะเห็นพ่อแม่เลี้ยงลูกให้ ลูกต้องการอะไรให้ให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจว่าเป็น หน้าที่ของพ่อแม่ที่รักลูก แต่นางเขาเนี่ยลูกเนี่ยอ่อนแอเอาตัวไม่รอด เวลาอยู่ห่างพ่อห่างห่างแม่แล้ว
อืมครับ
เป็นที่พึ่งของตัวเองไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นการที่เราเราเจออุปสรรค สำคัญที่ว่าไม่ไม่ถือว่าเป็น โชคร้าย
ครับ
แต่ว่าถือว่าเป็นสิ่งท้าทาย
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องความเพียรดูเหมือนว่าพระอาจารย์จะให้ความหมายไว้ว่าการที่เราจะเอาชนะอุปสรรคได้เนี่ยเราต้องมีความเพียร ความเพียรเนี่ยสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ในทางไหนบ้างครับ
คือคืออยากจะพูดว่าอุปอุปสรรค อาจจะเป็นเป็นการบอกว่าไปทางนี้ไม่ถูกละ ต้องไปทางนี้มากกว่า
ครับ
ใช่ไหมคือไอ้เป้าหมายก็มี แต่ทางเข้าสู่เป้าหมายอาจจะมีหลายหลายหนทาง ได้ อุปสรรคที่ต้องสู้ก็มีอุปสรรคที่ต้องเลี่ยงก็มี ก็ต้องใช้ปัญญาตลอด อย่างอย่างหลวงพ่อชาท่าน เคยสอนเรื่องคนตกปลา
ครับ
ตกปลาในหนอง ขยันหมั่นเพียรมากตั้งแต่เช้าจนเย็น แต่ไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเดียว ที่ไม่ได้เพราะว่าหนองไม่มีปลา
อืมครับ
ทีนี้ถ้าเราตกตกปลาไม่ให้ตกปลานะมันผิดศีลแต่แต่นี้เพื่ออุปมาอุปไมยนะแต่
ครับ
ถ้าเราถ้าเราตกปลาในหนองที่ไม่มีปลาขยันเท่าไหร่มันก็ไม่ได้
อืมครับ
เพราะว่าไอ้เป็นอุปสรรคไหมใช่มันเป็นอุปสรรคที่ไม่มีทางจะชนะได้ เพราะฉะนั้นปัญญาก็ต้องมีต้องมาคอยกำกับด้วยฮะ แต่ถ้า อุปสรรค เกิดขึ้นแล้ว รู้สึกว่าไม่มีทางเลี่ยงแล้วต้องสู้ ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่า ผู้ที่ใจสู้ นั้นต้องชนะ ที่จะชนะไม่ชนะนี่ไม่รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่การตั้งความคิดอย่างนี้จะดี เกิดไม่ท้อแท้ต่ออุปสรรคนี่สำคัญ
ครับความเพียรเนี่ยสามารถเอาชนะอุปสรรคในชีวิตประจำวันของเราอย่างเช่นน้องๆอาจจะดูอยู่เรื่องการเรียนหรือว่าเรื่องการทำงานอย่างเงี้ยได้อย่างไรบ้างครับอาจารย์
เออก็ได้ฮะคือ คือที่สำคัญต้องการให้ให้ มีท่าที่ว่าใจสู้ไม่ยอมแพ้อุปสรรค
ครับ
อย่างอาตมาก็สอน คุณครู ว่า บางทีพอเรากล่าวถึงคุณธรรมในทางพุทธศาสนา ก็มักจะมองถึงคุณธรรมที่ว่าฝ่ายรับอย่างเช่นความเมตตาหรือความ การปล่อยวางอะไรพวกนี้ แต่ว่า คุณธรรมฝ่ายรุกก็มี อย่างเช่นใจสู้
ครับ
ซึ่งบางทีเราเสียความสมดุลเราจะเน้นที่ทางฝ่ายคุณธรรมฝ่ายสงบมากเกินไป
ครับ
แล้วฝ่ายความเพียรเนี่ยจะน้อยไปมันไม่พอดีกัน
ความเพียรนี่จะไปทางฝ่ายรุกไปทางทำให้ปลุกใจให้ใจสู้
ใช่ใช่ใช่ ก็เลยอาตมาก็ขอให้คุณครูสอนเด็กตั้งแต่อนุบาล
ครับ
เลยว่าเออเป็นชาวพุทธต้องใจสู้ใจสู้
ครับ
เพื่อให้ให้ให้เป็น identity เลยเขาให้ตั้งแต่เด็กคือว่าชาวพุทธชาวพุทธคือคนใจสู้
ครับ
อืม
ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเหมือนกันนะครับ
ใช่ฮะ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าคิดเอาเองนะมันอยู่อยู่ในพระไตรปิฎกมันก็เป็นศูนย์หนึ่งของของธรรมแต่ว่า
ครับ
คือ คือมันคาดไปใช่ไหม
ครับ
แล้ว ถ้าเราอาตมาว่าถ้าเรา ให้เด็กเข้าใจว่าชาวพุทธไม่ยอมแพ้อุปสรรคง่ายๆชาวพุทธต้องเชื่อว่าตัวเองทำความเพียรถูกต้องตามหลักการนี้ชนะอุปสรรคได้อาตมาว่าถ้าปลูกฝังตั้งแต่เด็กจะดีมาก
ครับ การมีคุณธรรมไม่ใช่ว่าเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวบางทีเราต้องมีใจสู้ด้วยในการมุมานะทำให้สำเร็จเอาชนะอุปสรรค
ใช่ อ่า คือส่วนมากจะเป็นอย่างนี้จะเป็นฝ่ายรับว่าเมื่อใครกลั่นแกล้งต้องทำใจยังไงเมื่อเอ่อเมื่อเกิดมีปัญหาต้องทำใจยังไงมันก็จะเป็นฝ่ายรับหมดนะ
ครับ
แต่ว่าเราต้องฝ่ายรุกบ้าง
ครับ
ไม่ใช่รุกใครหรอกนะแต่ว่ารุกด้วยความใจสู้ไม่ยอมแพ้
ครับ
ไม่ท้อแท้ต่ออุปสรรคนะ
จริงๆแล้วอุปสรรคเนี่ยเกิดขึ้นมาก็เพราะว่าเรามีเป้าหมายที่จะทำอะไรบางอย่างถูกต้องไหมครับ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายก็คงไม่มีอุปสรรคเกิดขึ้น แต่จงมองอุปสรรคเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวเราครับว่าเรามีความเพียรมากพอหรือยัง เรามีศรัทธาในเป้าหมายนั้นแข็งแรงพอหรือยัง ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถใช้ความเพียรในการเอาชนะอุปสรรคกันได้อย่างไรครับ มาเข้าในเรื่องของความเพียร ที่จะเอาชนะอุปสรรคทางด้านการทางด้านจิตใจกันบ้างครับ บางทีเราต้องการที่จะปฏิบัติธรรม หรือว่าต้องการที่จะฝึกสมาธิ หรือว่าในเรื่องการควบคุมจิตใจเราด้านต่างๆเนี่ยครับ อุปสรรคเหล่านี้เนี่ยมันสามารถระงับได้ด้วยความเพียรไหมครับ
ก็ก็ความเพียรเป็นอ่าเป็น เป็นผลนะฮะคือคือต้องเกิดจาก จิตใจที่มีฉันทะมีความพอใจ ก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำ เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ควรทำ
ครับ
และสิ่งที่เราทำได้ เราจะสังเกตได้ว่าเรื่องไหนที่เราขี้เกียจ ไม่อยากทำ เพราะเรา หนึ่งเราไม่เห็นประโยชน์หรือสอง ไม่เชื่อว่าตัวเองก็ทำได้ หรือว่าทำแล้วก็ไม่เห็นมันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นั้นถ้าเราไม่แก้ที่ความคิดอย่างนี้มาก่อน ถึงจะบังคับให้ทำความเพียรได้เป็นครั้งเป็นคราวมันจะไม่สม่ำเสมอต่อเนื่อง เพราะยังมีความคิดคิดผิดอยู่เป็นเป็นพื้น
ครับ
นั้นศรัทธาความความเชื่อในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าเรา ประพฤติปฏิบัติตามแล้วก็จะเห็นผลจริง ก็จะเป็นเงื่อนไขสำคัญของการทำความเพียร
ครับ
ซึ่งเราดูจาก อินทรีย์ห้าพลังห้าใช่ไหม
ครับ
เพราะมีศรัทธาก่อนในวิริยะจะเกิดขึ้น
ครับ
ถ้าวิริยะไม่มีความเพียรไม่มี เราต้องไปดูที่ศรัทธา
ครับ
ศรัทธาเองก็เกิดจากความคิดความเข้าใจ ถ้ากำลังใจยังมีน้อยต้องทบทวนให้เห็นโทษเห็นทุกข์
ครับ
ในการไม่ทำความเพียรในเรื่องนี้
ครับ
แล้วก็เห็นคุณเห็นประโยชน์ของการการกระทำ อันนี้จะเป็นเป็นเงื่อนไขสำคัญคือ เชื่อว่าเมื่อทำได้และเชื่อว่าเชื่อมั่นว่าควรจะทำ
ครับ ศรัทธาหรือว่าความเชื่อเราต้องต้องแข็งแรงจริงๆว่าเราเห็นประโยชน์จากการทำสิ่งนี้และความเพียรถึงจะมีความแข็งแรงมากขึ้นเราถึงจะมีความเพียรมากขึ้นมีความวิริยะมากขึ้นในการทำสิ่งนั้นถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ใช่แต่ว่าศรัทธาเองก็ไม่ใช่ ของตายตัวแน่นอนศรัทธามันก็
ครับ
เพิ่มขึ้นลดน้อยลงแล้วแล้วแต่ความคิดมุมมองของเราคือต้องใช้ปัญญาคิดหรือว่าพิจารณา
ครับ ครับ ครับ
ให้ให้ศรัทธาเรามีมีแรง แรงกล้า
ครับอย่างผมเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องการปฏิบัติสมาธิ เมื่อยบ้างนะครับ <laughs> สมาธิหลุดบ้างหรืออะไรเงี้ยครับทีนี้ความเพียรเราจะใช้สามารถใช้ความเพียรมาเอาชนะเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ก็ก็ยังว่าคือความเพียรทุกอย่างในพุทธศาสนาต้องต้องต้องดูในบริบทเราก็จะ
ครับ
แยกข้อใดข้อหนึ่งออกจากหมู่แล้วก็พูดเฉพาะข้อนั้นข้อเดียวมันจะไม่ได้เพราะมีความสัมพันธ์เรื่องอาศัยกัน
ครับ
จะพุทธองค์จึงจึง มักจะสอนก็เป็นหมวดหมวดธรรมไม่ได้สอนข้อเดียว
ครับผม
ท่านจะสอนอริยสัจสี่พละห้าอะไรโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคแปดเพราะ เพราะสิ่งเหล่านี้ก็จะมีผลต่อกันและกัน
ครับผม
ฉะนั้นใน ความเพียรที่ว่าเมื่อกี้นี้ขึ้นอยู่กับศรัทธา ซึ่งขึ้นอยู่กับการคิดพิจารณาขึ้นอยู่กับโยนิโสมนสิการเป็นต้น
ครับ
ที่ถ้าความเพียรน้อย แสดงว่าเรายังเราขาดทางทางศรัทธา
อืมครับ
เราก็ต้องกลับมาอีกขั้นหนึ่งมาอยู่ที่ศรัทธาก่อน
ครับ
ศรัทธาแล้วรู้สึกตอนนี้ไม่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 มีกำลัง
ครับ
ก็เลยก็ต้องคิดคิดอย่างไรศรัทธาจึงจะกลับมากำลังใจจึงจะกลับมา
อืมครับ
ครูบาอาจารย์ของเราเราเป็นศิษย์ของท่าน
ครับ
ท่านก็สู้เราก็ต้องสู้ตามท่าน
ครับ
แล้วแต่แต่ละคนจะคิด แต่เราคงต้องสังเกตตัวเองเวลาเราทบทวนอย่างนี้มันมีข้อไหนบ้างมันคิดแล้วกำลังใจมันวิ่งมา
ครับ
แล้วก็จำจดจำเอาไว้ มันก็จะเป็น database อย่างนี้ก็คือหลังๆก็จะเร็ว
ครับ
เอามีสองสามข้อเนี่ย คิดในเรื่องนี้มันรู้สึกได้เลย
อืม ครับโอ้อันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องปฏิบัติธรรมจริงๆได้ทุกๆเรื่องเลยเรื่องการเรียนถ้าเราเห็นศรัทธาเห็นประโยชน์หรือว่าการงานที่เราอยากจะประสบความสำเร็จนี้ยิ่งมีศรัทธามากเท่าไหร่ความเพียรก็ยิ่งตามมามากเท่านั้น
ใช่ก็คือถ้าถ้าเด็กนักเรียนก็บ่นว่าเขาเบื่อหรือว่าวิชาวิชานี้มัน มันน่าเบื่อ แต่มาว่าไม่มีอะไรที่มันน่าเบื่อโดยธรรมชาติ
ครับ
เพราะว่าถ้าน่าเบื่อโดยธรรมชาติทุกคนก็ต้องเบื่อหมดเลย ใช่ไหมแต่ทำไมวิชาที่คนหนึ่งบอกว่าน่าเบื่ออีกคนหนึ่งบอกว่าสนุกดี แสดงว่ามันต้องอยู่ที่ตัวเรามากกว่า
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องก็ต้องเปลี่ยนความคิด ตอนนี้เราก็กำลังคิดในแง่ร้าย
ครับ
เราก็ต้องเปลี่ยนความคิด ให้เห็นคุณค่าเห็นประโยชน์
ครับ
เมื่อจึงจะ มีความเพียรเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามองอย่างมองว่าน่าเบื่อมันน่าเบื่อไอ้ความเพียรมันจะมาจากไหน
ก็ไม่เกิด
ไม่เกิดมันอยู่ที่ความคิด
ครับ จริงครับ พระอาจารย์พอมีเรื่องเล่าหรือยกตัวอย่างในการที่เราใช้ความเพียรชนะอุปสรรคบ้างไหมครับ
เอาตัวอย่างของพระฝรั่งที่มาเมืองไทย ก็มาแรกๆในสมัยก่อนนี้ต้องต้องสู้หลายเรื่อง
ครับ ครับ
ดินฟ้าอากาศ
อืมครับ
มันก็ร้อนมากในอุบลแต่มันไม่ใช่ร้อนอย่างเดียวมันอบอ้าวด้วย
ครับ
ซึ่งทำให้ไม่สบายตัวคือจะมีสำหรับชาว ชาวตะวันตกนี่อาจจะพฤศจิกา ธันวาปีละสองเดือนที่รู้สึกสบาย
ครับ
นอกจากนั้นนี่ต้องอดทนต้องสู้
ครับ
นะก็มีเรื่องของ ภาษาเรื่องของวัฒนธรรมวิถีชีวิตในแต่ละวัน มันหนักพอสมควรนะต้องตีระฆังตีสาม เข้าศาลา ถ้าวัดประพงนี่ตีสามสิบห้าต้องถึงศาลาแล้ว
ครับ
แล้วก็ทำวัดสวดมนต์ นั่งสมาธิตีห้าทำความสะอาดโรงฉัน ตีห้าครึ่งออกบิณฑบาตบิณฑบาตบางทีสามสี่ห้าหกเจ็ดกิโลแล้วมัน สมัยก่อนเนี่ยอาหารบิณฑบาตจะได้ส่วนใหญ่ได้จากข้าวเหนียว
ครับ
ถ้าบาตร ใบใหญ่เนี่ยข้าวเหนียวก็หลายกิโลนะ
ครับ
ขากลับมันเมื่อยนะถ้าเป็น
หนักด้วยร้อนด้วย
ร้อนด้วย
<chuckles> ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นเณรนี่ก็ต้องบาตรสองใบก็ต้องถือของครูบาอาจารย์ด้วยฮะ
ครับ
กลับมาแล้ว ก็มีต่อในเรื่องการ เตรียมก่อนฉันแล้วก็เข้าไป นั่งสมาธิในโรงฉัน แล้วสักสิบโมงมันก็จะกลับกุฏิทำความเพียรต่อจะนั่งสมาธิเดินจงกรมอ่านหนังสือแล้วแต่บ่ายสามก็ออกมาทำงานปัดกวาดทำความสะอาดบางทีก็มีการอะไรต่ออะไรมีหลายอย่าง สี่ห้าโมงเย็นก็สุดเอ่อก็ส่งน้ำ
ครับ
แล้วก็เข้า ที่เดินจงกรมทุ่มหนึ่งก็ทำวัด เย็นนั่งสมาธิฟังเทศน์ สามสี่ทุ่มกลับกุฏินั่นจะมีเวลาพักผ่อนน้อยมาก
ครับ
แล้วก็ชีวิตแล้วก็ฉันมื้อเดียว แล้วก็บางทีก็ทำงานทั้งวันก็มี
ครับ
นั่นถ้าถ้าไม่ใจสู้แล้วมันก็เขาอยู่ไม่ได้
ครับ
บางคนอาจจะคิดว่าบวชเป็นพระมันง่ายมันมันไม่ง่ายหรอกนะ
ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเป็น เอ่อ อุปสรรคความ เอ่อ ไม่สะดวกสบายที่เกิดขึ้นจากชีวิตจริงพระอาจารย์เลย นี่ก็คือเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่เอาชนะมาได้ด้วยความเพียรเลย
ด้วยความเพียรแต่ว่าอยากจะย้ำว่าที่เราทำความเพียรได้เพราะเรามีศรัทธา
ครับ
เพราะมีศรัทธาในองค์หลวงปู่ชา
ครับ
และเมื่อเรามีศรัทธาในในปัญญาและความเมตตากรุณาของท่านนะ
ครับ
คือคือไอ้ข้อวัตรปฏิบัติในแต่ละวัน เราก็ยินดีจะทำตาม
ครับ
เพราะเรามีศรัทธาในการปฏิบัติธรรมศรัทธาในชีวิตพรหมจรรย์ ศรัทธาในองค์หลวงพ่อชาเป็นครูบาอาจารย์ ก็จึงมีความเพียร ที่สำคัญคือคือไอ้เรื่องบังคับคนบางคนจิตใจเข้มแข็งนี้บังคับตัวเองได้ จนประสบความสำเร็จในระยะสั้น
ครับ
แต่ในระยะยาวจะไม่ได้
อืม
จะสังเกตผู้ที่ผู้ที่ทำความเพียรแบบบังคับ อ่ามันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ว่าทำเต็มที่ แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่ปล่อยวางเต็มที่ แล้วก็กลับมาตั้งต้นใหม่ตั้งต้นใหม่อู้เต็มที่มากๆเลยคนอื่นก็สู้ไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ว่ามันถึงจุดหนึ่งไม่ไหวแล้วแล้วก็ต้องปล่อย
อืม อย่างเช่นอะไรครับ
แต่ที่
อย่างเช่นอะไรครับ ทำความเพียรแบบบังคับ
ไปบังคับอาจจะอาจจะนั่งสมาธิเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืนแทบจะไม่ได้หลับได้นอน
อืมหักโหม
หรือว่า
ครับ
อดข้าวอดนั่นอดนี่แบบพักโหม
ครับ
แต่ว่ามันก็ทำได้ในระยะเวลาหนึ่ง แต่จะให้ทำอย่างนั้นตลอดชีวิตมันทำไม่ได้ นั้นใน ครูบาอาจารย์จึงสอนว่าสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอต่อเนื่องเหมือนคนสมัยก่อนนะเอาไม้มาสีกันเพื่อทำทำไฟ ทำไปทำมา ไม่ได้ไฟ วางไว้ก่อนพักผ่อน พักผ่อนหายเหนื่อยแล้วก็หยิบขึ้นมาทำทำต่อ
ครับ
ใช่ไหมอย่างนี้มันไม่ได้แน่นอน
ครับ
อ่าเพราะว่า ทุกครั้งที่เราปล่อยมันก็เย็นลง
อืมครับ
มันก็มันก็เริ่มจากศูนย์
ครับ
แต่ถ้าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันถึงจุดหนึ่งที่ความร้อนจะเพียงพอ
ครับ อันนี้ก็เหมือนกับตรงกับหลักของพละห้าใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเริ่มต้นจากศรัทธาวิริยะตามมา แล้วหลังจากนั้นก็จะมีสติสมาธิและปัญญาตามมา ถูกต้องไหมครับ ทั้งหมดเกี่ยวพันกันยังไง
อ่าก็มันก็ต้องมีทั้งทั้งห้าอย่างคือ
ครับ
คือในการอธิบายอินทรีย์ห้าพละห้าจะมองได้สองใน ในหนึ่งก็คือศรัทธาแรงกล้า
ครับ
ในทางพุทธศาสนาคือศรัทธาว่าข้าพเจ้าละบาปได้ข้าพเจ้าบำเพ็ญกุศลได้ข้าพเจ้าชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาดได้นี่ก็คือ หลักศรัทธาหลักศรัทธาในศักยภาพ
ครับผม
ของมนุษย์ที่จะพ้นจากทุกข์ด้วยความเพียร ฉะนั้นเมื่อเราเชื่อในลักษณะนี้นะก็แน่นอนแล้วก็ต้องนำไปสู่ความเพียรเพื่อจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่ตัวเองเชื่อเป็นจริงหรือไม่ เมื่อเราทำความเพียรด้วยศรัทธาดังกล่าว สติก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นผลของการทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
เมื่อสติตั้งไว้ดีแล้ว สติซึ่งอาศัยศรัทธาวิริยะเกิดขึ้น สติต่อเนื่องก็จะเป็นสมาธิ เมื่อสมาธิ เป็นสมาสมาธิ คือเกิดจาก ศรัทธาศีลและศรัทธาวิริยะสติแล้ว ก็จะเป็นฐานของปัญญา
ครับ
แต่ถ้ามองอีกอีกในหนึ่ง จะมองว่าสติเป็นตัวกลาง แล้วข้อแรกข้อที่ห้านี่ก็จะต้องสมดุลกัน
ครับ
คือศรัทธากับปัญญา
ครับ
และข้อที่สี่ข้อที่สองข้อที่สี่ก็ต้อง
อ๋อ
สมดุลกัน
ครับ
เอเอเอสติจะอยู่ตรงกลางอย่างนี้
เหมือนเป็นตาชั่ง
เป็นตาช่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าศรัทธามากแต่ขาดปัญญา อาจจะกลายเป็นงมงายหรือว่า ป่าคลั่งก็ได้
ครับ
แต่ปัญญามาก กับขาดศรัทธาอาจจะกลายเป็นความฉลาดในการเอารัดเอาเปรียบหรือว่าการแสวงหาผลประโยชน์บางอย่างเลย แต่ถ้าวิริยะมากแต่ขาดสมาธิอาจจะเกิดความฟุ้งซ่านก็ได้หรือว่าความคือเครียด
ครับ
ถ้าสมาธิขาดวิริยะความเพียร อาจจะแบบติดขัดติดคือไม่ไปไหนนะก็จะเกิดเป็นมิจฉาสมาธิ
ครับ
แบบสิ่งที่จะเป็นตัวรับประกันว่าไม่เกิดความเสียหายอยู่ตรงกลาง
ครับ
ก็คือไอ้ตัวสติ จะทำให้ศรัทธากับปัญญา
อืม
balance กัน
ครับ
สมดุลกันวิริยะสมาธิ balance กัน
แล้วเมื่อเราเข้าใจความเพียรแล้วครับ จะทำให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตได้อย่างไรบ้างครับ
โดยปกติ ชีวิตของเรามันลอยตามกระแส
ครับ
คือการปฏิบัติธรรมคือการทวนกระแส ถ้าลอยตามกระแสเราก็ไม่รู้จักกระแส กระแสจะเร็วจะช้าจะแรงจะเอายังไงพูดไม่ถูก แต่ถ้าเราทวนกระแสเราจึงรู้ว่ามันแรงขนาดไหน เรารู้จักกระแสเพราะทวนกระแส
ครับ
เรารู้จักชีวิตเพราะทวนความเคยชิน สิ่งต่างๆที่เคยทำ แบบอัตโนมัติ ทำตามความเคยชิน ทำเพราะง่ายกว่าไม่ทำก็จะได้มองเห็นจะได้รู้เท่าทัน
ครับ
เอาเอาตัวอย่างทางโลกถ้าคนจบ เอ็ม บี เอ จบอะไรอย่างเนี้ยฮะ เจ้าของบริษัทไม่มีใครที่จะรับมาทำงานทันที เพราะนั่นก็เป็นแค่ทฤษฎี
ครับ
ต้องให้ทำงานต้องทำความเพียร เราจึงจะรู้ว่าใช้ได้หรือไม่ได้
อืม ครับ
ความเพียรเป็นตัวพิสูจน์ ทุกอย่างเลยเราการศึกษาธรรมะก็เหมือนกัน
ครับ
อ่านหนังสือมากฟังเทศน์มากบางทีสอนคนอื่นได้ แต่ว่าเราจะรู้ความจริงต่อเมื่อเราพยายามทำเอง
ครับ
ตั้งแต่ความเพียรก็เป็น ตัวทวนกระแส
ครับ
เพื่อได้เห็นกระแส เพื่อได้ได้มี กุศโลบายในการจัดการกับกระแส
ครับ
เราจะรู้จักชีวิตในเมื่อเราไม่ทำตามใจ ในเมื่อเรา พยายาม ทำความเพียรเพื่อ ละบาปบำเพ็ญกุศลชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาด
ครับ ครับ สุดท้ายอยากให้พระอาจารย์ได้สรุปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความเพียรในการเอาชนะอุปสรรคนะครับ ให้กับญาติโยมได้ฟังหน่อยครับ
อุปสรรคส่วนมากเป็นลักษณะ เสือกระดาษ เรามันกลัวมันมันคิดว่าทำไม่ได้มันได้มันเกินไปมันหนักเกินไปมันยากเกินไปมันเช้าเกินไปมันดึกเกินไป เรา จึงไม่เข้าถึงสิ่งที่ควรจะเข้าถึง แต่ถ้าเรากล้าเผชิญกับปัญหา แล้วก็ปฏิบัติคือเพียรพยายามเพื่อจะชนะในสิ่งนั้นโดยจิตที่ไม่ยอมย่อท้อย่อไม่ยอมท้อแท้ต่ออุปสรรค ก็ทำความเพียร อุปสรรคส่วนมากส่วนใหญ่ ก็จะละลายไป เราก็จะได้เห็นว่าโอ้เราไม่ต้อง กลัว มากเหมือนที่คิด ถ้าเราทำถูกต้องตามหลักพระพุทธเจ้า เราก็มีสิทธิ์มีโอกาสที่จะเข้าถึงสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะเข้าถึง
และนี่ก็คือธรรมบรรยายนะครับในหัวข้อการเอาชนะอุปสรรคด้วยความเพียรนะครับจากพระราชพัชรมานิตวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณมากครับ